ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เอ็นดู ขึ้นเครื่องบินครั้งแรก เอ็นดูหนักมาก น้องยูจิน ลูกสาวเจนนี่ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรก ไม่มีงอแง ต้องบอกว่าเป็นวินาทีสุดน่าเอ็นดู เมื่อน้องยูจิน ลูกสาวเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น ขึ้นเครื่องบินครั้งแรก ไม่มีงอแง เป็นอีกหนึ่งนักร้องสุดสู้ชีวิต เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น ปัจจุบันแต่งงานกับยิวฉัตรมงคล และมีทายาทโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน คือน้องยูจิน ลูกสาวคนแรก และก่อนหน้านี้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นั้นเอ่ยปากสุดดวงเฮง ตั้งแต่มีน้องยูจิน ถูกหวยเต็มๆ งวด 1 ธันวาคม 65 โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เอาจริงๆนะ ตั้งแต่มียูจิน คือปังมาก มีงบเที่ยวเหนือแล้ว เย้เย้เมื่อคืนฝันว่าจับปลาตัวใหญ่มาก วงเล็บ เลขจับปลาคือ 08 และต้องบอกว่าเป็นวินาทีสุดน่าเอ็นดู เมื่อน้องยูจิน ลูกสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ขึ้นเครื่องบินครั้งแรก ไม่มีงอแง โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ถึงแล้วนครศรีธรรมราช ยูจิน นั่งเครื่องครั้งแรก เก่งมากๆ ไม่ร้อง ไม่งอแง มีบ่นหิว มีเอามือจับหูนิดหน่อย ตอนเครื่องลง เก่งมากๆค่ะลูก อีแม่ยอมบิน เพราะกลัวลูกเหนื่อย เพราะเพิ่งนั่งรถมาจากเชียงใหม่ อีแม่ไม่มีเวลากลัวเลย เพราะมัวคิดแต่เรื่องลูก ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับวันนี้ เจอกันทุ่งสง ฉัตรมงคล สมแก้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ